สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปรอดหรือเทากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยลิจะมาลองรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นของ Merrezca นะคะ สีที่เขาให้มาเนี่ยชื่อสีว่า Suntan นะคะ เป็นสีเข้มสุดเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใช้แล้วมันจะรอดหรือเปล่านะคะ จะเทาไหมนะ รองพื้นของเขาเนี่ยเป็นรองพื้นรุ่นที่ปกปิดนะคะ แล้วก็มีกันแดดมาให้ด้วยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นรองพื้นที่ช่วยให้ใบหน้ากระจ่างใสนะ แล้วก็ปกปิดกันน้ำกันเหงื่อนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันว่าสีรองพื้นจะเป็นยังไงบ้าง หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะ ขวดสีดำนะคะ เป็นแบบหัวปั๊มนะ กดกดเอานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อสีกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไง โอ้ สีเข้มเลยนะทุกคน โห สีนี้เข้มดีนะ คือจะออกไปทางสีโทนเหลืองแล้วก็อมส้มนิดนึงนะคะ เออ เฮ้ย ทาไปแล้วรู้สึกว่าสีมันไม่ลอยนะ ดูสิ ข้างนี้คือข้างที่ลงรองพื้นนะคะ มีกลิ่นหอมๆนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนนะ กลิ่นโอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองที่หน้ากันดีกว่าเนาะ ตอนนี้สภาพผิวหน้าของลิงนะคะ ก็จะมีพวกรอยดำแล้วก็มีรอยคล้ำใต้ตานะ อันนี้คือลงไปแล้วนะคะ รอบแรก สีรองพื้นโอเคเลยนะคะ คือใช้แล้วสีมันดูไม่แตกต่างจากข้างนี้เท่าไหร่นะ อันนี้คือการลงรองพื้นในรอบแรกนะคะ เนื้อรองพื้นเนี่ยยังปกปิดรอยดำได้ปานกลางนะคะ ขอลงเพิ่มดูว่าเขาจะช่วยปกปิดได้เพิ่มหรือเปล่านะ ที่จะลงเฉพาะตรงที่มีรอยดำชัดๆนะคะ แทบๆดูว่ามันช่วยปกปิดได้หรือเปล่า เออ มันก็ช่วยปกปิดได้อยู่นะ อืม ช่วยปกปิดได้อยู่นะคะ คือเขาจะไม่ใช่รองพื้นที่ทาไปแล้วดูแมตต์แต่ว่าจะเป็นรองพื้นที่ทาไปแล้วทำให้ผิวดูชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะ เพราะว่าลิกลงไปสองรอบเนี่ย จากที่มองนะคะ คือเนื้อเนี่ยไม่หนาเลยแล้วก็ไม่หนักผิวนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ยเขายังคงปกปิดได้ในระดับปานกลางนะ วันนี้จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ จะลอง test รองพื้นแล้วก็แป้งดูนะว่า ทาแล้วจะตกร่องไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นคราบระหว่างวันหรือเปล่า อืม ลงใต้ตาก็ช่วยกลบรอยคล้ำได้ในระดับหนึ่งนะคะ ที่ชอบสีมากเลยอะ คือสีมันโอเคกับผิวเลยอะ คือทาแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นนะ เดี๋ยวลิจะขอลงที่เหลือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปข้างนอกด้วยนะ จะไปทดสอบความติดทนของรองพื้นแล้วก็แป้งให้นะคะ นี่ลงไปรอบแรกนะคะ คือเนื้อรองพื้นเขาทาแล้วรู้สึกว่าให้ความฉ่ำผิวนะ ไม่ใช่เนื้อรองพื้นที่ matte matte อะเออเรียกว่าถ้าเกิดใครได้มีคนผิวแห้งคิดว่าน่าชอบรุ่นนี้กันนะมองเบื้องต้นตอนนี้คือสีโอเคเลยใช้ได้นะคะพอดีกับผิวแล้วก็ช่วยปกปิดรอยดำรอยคล้ำได้ในระดับปานกลางนะคะอันนี้คือลิกลงไปสองชั้นแล้วนะแต่ว่าก็ยังคงเห็นรอยดำอยู่บ้างปะปลายนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาลองใช้แป้งของเขาด้วยนะคะอ่ะต่อมาเนี่ยจะมาใช้แป้งของเขาบ้างนะคะก็จะเป็นแป้งรุ่นนี้นะเป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วก็มีสารกันแดดด้วยนะคะแล้วรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นแป้งที่ช่วยปรับผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะแล้วก็ช่วยปกปิดได้ดีนะคะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อเหมือนกันนะคะเขามาในตลับสีดำแบบนี้นะคะขนาดก็ประมาณนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ อืม สีแป้งออกไปทางโทนสี เหลืองๆนะคะเขาก็มีพับมาให้นะคะพับเขาก็นุ่มอยู่นะแต่ว่า รู้สึกว่าพับจะเล็กไปนิดนึง โอ้ ทาแล้วกลืนไปกับผิวเลยอะ เนี่ยค่ะเนื้อแป้ง นี่จะแทบตรงนี้ไปเลยนะ แป้งของเขาจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนดอกไม้นิดนึงนะคะเป็นกลิ่นหอมๆนะแต่ว่าไม่ฉุน เนื้อแป้งของเขาเนี่ยมีความบางนะคะคือทาแล้วรู้สึกว่าไม่หนักผิวนะแล้วก็ให้งานผิวที่ดูธรรมชาติดีนะคะดูไม่หนาโบะ เออ พอทาไปแล้วรู้สึกว่าผิวด้านนี้ดูแมทขึ้นนิดนึงนะข้างนี้ยังดูฉ่ำวาวเลยเห็นปะตัวเนื้อแป้งของเขาเนี่ยพอทาไปแล้วช่วยกลบรอยคล้ำแล้วก็รอยดำได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะจากที่มองนะเนื้อแป้งช่วยเบลอรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่ตกร่องตรงแถวช่วงจมูกด้วยนะ ทีนี้ก็ขอลงข้างที่เหลือนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวจะไปข้างนอกด้วยนะ เดี๋ยวจะขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะไปข้างนอกนะคะจะไปทดสอบความติดทนของแป้งแล้วก็รองพื้นให้นะคะแล้วก็จะมาดูกันว่าเขาจะช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้จริงหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมาดูว่าสีแป้งสีรองพื้นเนี่ยจะ drop ระหว่างวันไหมจะเป็นคราบระหว่างวันหรือเปล่านะคะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงตอนค่ำๆเลยเนาะ เพราะตอนนี้ร้อนมากนะทุกคนเพราะว่า นั่งอยู่ข้างนอกห้างเลย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบสามนาทีแล้วก็ผ่านมาต้องประมาณได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ละ หนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้หน้ายังโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่นะสีแป้งยังไม่หลุดแล้วก็ยังไม่เป็นคราบแล้วก็ยังไม่ drop นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบเอ็ดแล้วนะ ก็ตั้งแต่ออกจากบ้านมา สิบเอ็ดโมงเนี่ย ผ่านมา สามชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้หน้ายังโอเคอยู่นะ คือเนื้อรองพื้นกับแป้งเนี่ยยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็ยังไม่มีตกร่องเลยนะคะ ใต้ตายังอยู่โอเค อืม สีรองพื้นก็ยังโอเคนะ ไม่เพี้ยนนะคะ ไม่ drop ขอกินน้ำแป๊บนึง เพิ่งถึงบ้าน อืม อืม โอเคนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปทดสอบความติดทนของแป้งแล้วก็รองพื้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะหนึ่งทุ่มแล้ว ก็ผ่านมาประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็มาดูสภาพผิวหน้าตอนนี้ดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จากที่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นเนาะว่าจะมีความมันบนหน้าผากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ แล้วก็ช่วงจมูกนะคะ เนื้อแป้งของเขาเนี่ยมีตกร่องเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตกร่องมากเท่าไหร่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะ สังเกตตรงข้างแก้มกับบริเวณจมูกนะ จะเห็นเลยว่าเนื้อรองพื้นกับเนื้อแป้งเนี่ยไม่มีเป็นคราบเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันเนี่ยลิกไม่ได้เติมแป้งแล้วก็ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ อันนี้คือหน้าจริงๆเลยที่กลับมาจากข้างนอกนะคะ ก็ผ่านมา แปด ชั่วโมงเนาะ สีรองพื้นกับสีแป้งของเขาเนี่ยสีไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ตอนที่แต่งออกไปจากบ้านเนี่ยสีเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าเนื้อรองพื้นเนี่ยก็จะมีหลุดออกบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็จากที่ลองวันนี้นะคะลิคิดว่าเนื้อแป้งแล้วก็รองพื้นเขาเนี่ยติดทนอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าต้องคอยเติมอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้ลิอยากทดสอบดูไงว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมหน้าเลยเนี่ยเนื้อแป้งแล้วก็รองพื้นเนี่ยจะอยู่บนหน้านานขนาดไหนนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าเขาก็ยังยึดเกาะบนบนผิวหน้าอยู่นะ แต่ว่าก็จะมีสีเนี่ยเฟดออกไปบ้างนะคะ จะมีความมันบนผิวหน้าอยู่เล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ต้องคอยซับแล้วก็คอยเติมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนหน้ามันมาก หรือว่าเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะ หรือว่ามีกิจกรรมกลางแจ้งอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้ลงพวก primer คุมมันก่อนนะคะ หรือว่าเซตตามด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ช่วยคุมมันอะไรเงี้ย จะช่วยคุมมันได้นานยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาลองให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะว่าสีผิวของลิกเนี่ยใช้ได้ไม่เทานะคะ ใช้แล้วรอดด้วย แล้วก็สีรองพื้นสีแป้งไม่ drop ด้วยนะคะ แต่อย่างที่เห็นเลยว่าเขาก็ช่วยคุมมันได้ในระดับปานกลางนะลิคิดว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนหน้ามันมากเนี่ยอาจจะต้องคอยเติมแป้งระหว่างวันด้วยนะคะ ถึงจะโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมต้องการรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าต้องการติดตามเพิ่มเติม ติดตามได้ที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
จะมาทำเมนูหาดูยากนิดนึงอ่ะ เมนูเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำ จริงๆ น่าจะตีไข่ก่อนหรือเปล่า <laughs> ใช่ปะต้องตีไข่ก่อนแล้วค่อยใส่นี่เปล่าหรือหรือเปล่าพี่ไม่รู้ไงคุณไม่บอกพี่อ่ะ ฮะ <laughs> ยังไงอ่ะ ความความยังไงมันก็ขาดดิ หนึ่งสองเอ้ยนั่นไง